หนึ่งสิ่งที่คนเข้าใจผิดหลังจากปิดบูโรแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่หน่อยก็มีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่จะมาบอกลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ เรื่องของการติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีแล้ว และคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาตลอดค่ะ เข้าใจผิดในที่นี้คือ หลายคนเข้าใจว่าการที่เราติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีมาแล้วเนี่ย สามารถออกได้เลย คือปิดปุ๊บออกได้เลยพี่ผมเพิ่งปิดบัญชีมาปิดมาเมื่อสามวันที่แล้ว ปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปิดปุ๊บผมออกรถได้เลยหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดมากๆค่ะ วันนี้พี่หน่อยก็เลยจะมาให้ความรู้นะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้รับความรู้และมีประโยชน์ และมี และสามารถที่จะเก็บความรู้นี้ไว้สำหรับการยื่นกู้ครั้งถัดไปได้นั่นเองค่ะ ก็คือการติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีอะค่ะ ถ้านับจากบูโรนะคะ มันจะ delay ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งหรือสี่สิบห้าวัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณปิดบัญชีแล้วบูโรยังไม่แสดงนะคะ ยังไม่ขึ้นสถานะว่าปิดบัญชีบูโรยังขึ้นสถานะปกติที่คุณคงค้างอยู่ แต่หลังจากนั้น สี่สิบห้า วันไปแล้วอะค่ะบูโรจะขึ้นว่าสถานะปิดบัญชีนะคะ แต่สถานะปิดบัญชีตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าบูโรที่คุณค้างมาหรือล่าช้ามาเนี่ยมันถูกล้างออกนะคะ ลูกค้าเข้าใจใหม่ก่อน มันไม่ได้ล้างออกไปไหนค่ะ มันยังอยู่ในบูโรนะคะไฟแนนซ์เข้าไปสืบค้นเครดิต ก็ยังเจอว่าคุณมีประวัติเคยค้างชำระเคยติดมา มันเจออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะต้องแจ้งก่อนว่าหลายคนเข้าใจว่าไปปิดแล้วออกเลย หรือเซลล์ใหม่ๆไม่รู้แนะนำลูกค้าว่าพี่ปิดเลย ปิดแล้วมาออกเลย ปิดแล้วออกได้ ปิดแล้วออกได้ ยังออกไม่ได้ค่ะลูกค้า ต้องใช้ระยะเวลารอคอย หรือทิ้งระยะเวลารอคอย บางไฟแนนซ์เจ็ดเดือนนะคะ กู้ใหม่ได้เลย บางไฟแนนซ์หนึ่งปี บางไฟแนนซ์เขาไม่สนอะไรเลยสามปีเท่านั้นล้างจากระบบถึงจะกู้ใหม่ได้ ตรงนี้อยากให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะคะ เพราะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาหลาย ๆ ที่ติดแบล็คลิสต์ออกได้เลย ติดแบล็คลิสต์ปิดบัญชีออกได้เลย ยังทำไม่ได้ค่ะลูกค้า พี่หน่อยจัดไฟแนนซ์มาทุกสถาบันการเงิน และถามทุกสถาบันการเงิน ไม่มีสถาบันการเงินไหนที่บอกว่าปิดปุ๊บออกได้เลย วันนี้ที่เอาออกมาพูดเพราะไม่อยากให้ลูกค้าตกเป็นเหยื่อของการตลาดแบบนี้ ตกเป็นเหยื่อของการโดนหลอกจัดไฟแนนซ์แบบนี้ ถ้าคุณเชื่อพี่หน่อยนะคะ รับรองว่าคุณจะสามารถจัดไฟแนนซ์ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นปิดแล้วเป็นเรื่องที่ดี แต่ขอให้มีระยะเวลารอคอยนิดนึง อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ปิดปุ๊บกู้เลย สุดท้ายจัดไม่ผ่าน ไม่ผ่านปุ๊บคุณก็ติดแท็กซิ่ง แล้วคุณก็มานั่งนอยว่าปิดแล้วอ่ะก็น่าจะจัดได้เลย ปิดแล้วก็น่าจะออกรถได้เลย ซึ่งจริงๆ มันยังไม่เข้าเงื่อนไขแบงค์นั่นเองค่ะ ถ้าคุณทำตัวเองให้เข้าเงื่อนไขแบงค์เมื่อไหร่ รับรองว่าคุณสามารถที่จะยื่นกู้ได้นะคะ เต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์ อยากจะมาเป็นลูกค้าอยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ยินดีมากๆเลยนะคะ